ดอกไม้อยู่ตรงนี้
ไข่น้ำไข่น้ำไข่น้ำ
เลอ
แกงจืดไข่น้ำ
แอบไปกินของคนอื่นเหรอเนี่ย นี่ไงของหนู
มีผักเขียวเขียวใครจะเอา
หนูกินไหมล่ะ
แอบหนึ่ง
ผักเขียวเขียวบ้าง
ไม่มี
นั่นกินนี่ที่หนูหยดติ้งติ้งอยู่เนี่ย
แล้วก็ผักกาดขาว
ถ้าแบบเฮ้ยแม่
ไปกินข้าวกันเถอะ
เรามาทางลัดแล้วกัน
อันนี้คือทางรัดมาไม่ได้ค่ะ
มีหมูด้
ทางรัดปิด
วย
โอเคขึ้นมาทางนี้
นะ มีไข่เจียว
บอกมาเฮ้ยแม่อยู่ไหน
มีไก่ มีบล็อก
เอาไปดู
เค
แม่อย่าเพิ่งมานะแม่
แม่กำลังถือมีด
อรี่ บล็อกเคอรี่บล็อกเคอรี่บล็อกเคอรี่
กำลังคลานขึ้นมาเพื่อจะดู
แย่ง
โอ้ยแม่
ปั๊บ
หนูขอกินนะ
อากาศมันร้อน มันร้อน มันร้อน
แย่ง
ตกลงมาเหมือนเดิม
โอ้โอ้โอ้เคี้ยวเคี้ยวดีๆเด็กๆเคี้ยวดีๆเวลากินข้าวอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย
หนูไม่สงสารกาซาเหรอ ไม่สงสารกาซา
ขอซดน้ำก่อนนะ
เออ
น้ำเยอะมาก อืม อืม
อืม ถ้าโดนอะไรล่ะ
เขาโดนเลยจ้า
อืม
โอ๊ยแล้วแบบ
อืม
แอบมองแบบ
อากาศร้อนๆต้องต้มน้ำผักมาซด พี่เชอร์กระดาษปิวว่อนแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมเก็บให้เรียบร้อยหน่อยค่ะเด็ก
แอบมอง
ไป
ๆมากินข้าวกันเถอะมากินข้าวกันเถอะอ่ะ อืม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 
มีใครมีน้ำใจ
เออ บล็อกเคอรี่บล็อกเคอรี่ไข่น้ำผักกาดขาว
ทำไม ทำไมเลยมาอย่างนี้คะ
มัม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 
เขาคลานมา
มัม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 
โอ้ทำไมคลานมาอย่างนี้ล่ะ
มัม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  เดี๋ยวแชร์แป๊บ
โอเคได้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 เอาหมดแล้ว ไม่มีให้กินอ่ะ อ่ะกินเครื่องมาแล้วกัน
น้องดีดี
เอาแม่คนนี้ขอกินนิดนึงได้ไหมคะอยากกินบรอกโคลี
ยายไปเอาไม่จับผมรู้เลย
โอ้
แล้วเขาก็เลยคลานคลานคลานอันนี้ไม่ใช่อะ
โอเค แล้วแม่คนนี้ล่ะนี่กินไม่หมดหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อาหารค่ะ
อื
กินได้แล้วหนึ่งชิ้นเพิ่งกินได้แค่คำเดียวเอง
ม อืม
โดนกาอีกแล้ว
นี่ดีกว่าอร่อยอร่อย
โดนกาอีกแล้วสะกิดสะกิดเนี่ย
ผักเขียวเขียวผักเขียวเขียว
อ้าวแล้วท่าอะไรเนี่ยฮะ
อื
ฮะ
ม
ท่าอะไรนะเขาเรียกว่าท่าอะไร
ถ้าถ้าแบบถ้าแบบที่โกรธปุ่ม
โอ้หนึ่งเหลือเอาขึ้นอารมณ์เหลือหกนะเหลือหกนะ
อันนี้คือกับข้าวที่นาเน็ก
เร็วใครชอบกินไข่น้ำใครชอบกินไข่แห้ง ไข่เจียวแห้ง
หน้านี้ หน้านี้
ๆน้องชมชอบกินไข่เจียวแห้งๆ อืม
โอ้ยเอลซ่า
อืมมัมมัมมัม
เอลซ่า
อื
ไอ้นามาบ้าง
ม
ไม่ได้อะ
แล้วนาล่ะมากินได้ไหมเนี่ย
โอ้ไข่น้ำเราจะกินหมดไหมเนี่ยสองคน
นาดู
เด็กๆต้องกินไข่เยอะๆนะ
นา
ชามเบลเลอร์เลย อืม ชามเบลเลอร์เลย
นี่ไงเอลซ่าบอกว่ามาเออเบาๆสิจ๋า
จะจะไม่ให้อ้วนได้ไงดูดิ ดูสิ
นี่ไงเอลซ่ามาอีกแล้ว
เด็กๆกินหมูเยอะๆหน่อยได้ไหม
บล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 
ย่ากินไม่ไหวหรอกเนี่ยมันเยอะเนี่ย
อาแม่คนนี้มา
อุ้ยนักเก็ตนักเก็ตเขาเผ็ดอ่ะลิลี่
นั่นไม่อยากกินข้าว
เนี่ยนักเก็ตนักเก็ตเนี่ยเผ็ด ไม่รู้แหละปนปนไปหมดแล้ว
แบล็คครี
อามา
คนละชิ้น
นี่ไงขอกินข้าวโอ้ยแม่
ที่ใส่ไปให้เด็กคนละชิ้น มากินไข่น้ำเร็วไข่น้ำอร่อยมากเนาะ
กินข้าว
เอามีแม่บังมืดมิด
มากินข้าว
อยากให้
อ้าว
เลย
อยากให้กินหมูเยอะๆจังเลยเด็กๆอ่ะ
แม่ ขอกินข้าวหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ซ่ามาโดยอะไร
ระวังข้าวหก
งำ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 
ทำไมแม่กินข้าว